Ong Ang walking street ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง ถนนคนเดินจะอยู่ริมข้างทางของคลอง ซึ่งเดิมเคยเป็นสะพานเหล็ก และมีร้านขายของเต็มพื้นที่ โดยเฉพาะน้ำในคลองที่ส่งกลิ่นรบกวนจมูก แต่ตอนนี้ถูกปรับปรุงทัศนียภาพให้กลับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ดูดีมีบรรยากาศ เป็นสไตล์โอลด์ทาวน์ มีไฟย้อมเป็นสีส้มตกแต่ง และอิฐสีส้มตลอดทั้งสองข้างฝั่งคลอง ความสุขความสนุกสนานเกิดขึ้นแล้วที่นี่ ทุกวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม ที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง street food มีร้านอาหารและเครื่องดื่มเป็นจำนวนมากไว้บริการ รวมถึงร้านค้าประเภทอื่นๆ street music มีดนตรีสดจากคนทั่วไปมาเล่นดนตรีเปิดหมวก และการละเล่นต่างๆของเยาวชน street art ริมถนนคนเดินจะมี street art ที่มีศิลปินมาวาดภาพเอาไว้ที่น่าประทับใจ street art ตลอดผนังสองฝั่งคลองเล่าเรื่องประวัติศาสตร์และความเป็นพหุวัฒนธรรมที่อยู่ในย่านนี้ ต้นปี 64 เมื่อเดือนมีนา คลองโอ่งอ่างได้รับรางวัล 2020 Asian Townscape Award จากโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ จุดลงเรือคายักจะมีบันไดลาดลงไป พายเรือชมเมืองกันแบบชิลๆ ที่สำคัญ ทุกคนสามารถพายเรือคายักได้ฟรี โดยมีเรือทั้งหมด 15 ลำ รอบบริการเป็นครั้ง ครั้งละไม่เกิน 30 นาที โดยมีการแจกบัตรคิวที่ท่าน้ำ ปิดรับคิวสุดท้ายเวลา 1 ทุ่ม สะพานหันเป็นอีกแลนด์มาร์คที่จะต้องหยุดถ่ายรูป มีลานเล็กๆ พร้อมที่นั่ง มีดนตรีบรรเลง มี street art รูปน้องมาดีที่ข้างผนังตึก ให้ได้แชร์รูปกัน การเดินทางแนะนำเดินทางกับขนส่งมวลชนสะดวกที่สุด MRT สถานีสามยอดออกประตู 1 เดินประมาณ 100 เมตร ท่าสะพานพุทธ เรือด่วนธงส้มเดินประมาณ 200 เมตร ท่าน้ำราชวงศ์เรือด่วนเจ้าพระยาจอดทุกธง เดินประมาณ 500 เมตร รถเมล์สาย 1 4 7 8 2 1 2 5 3 7 4 0 4 8 5 3 5 6 7 3 507 และ 529 คืนไหนใครว่างก็ออกมาเดินเล่นชิวๆถ่ายรูปเล่นในกรุงเทพ ก็แนะนำให้ลองมาที่นี่ได้นะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็ ตลาดเยาวราช มีขายอาหารยามค่ำคืน สวนลอยฟ้าและสะพานพุทธ หากมีคำแนะนำหรือติชมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของลุงหมึกดำนะครับ